เธอว่าเลือก Veera pick แรกเนี่ยจะรอดปะกับตาเนี่ยเธอดูดิ นางดาบแต่ละตัวมาก็คือ เราไม่ชอบนะ Veera มันจะไม่ชอบตัวอะไรแบบนี้นะแต่จะเล่นได้ไหมจะบงไหมก็เดี๋ยวมาดูแล้วกัน โซโล่นะคะตอนนี้เหมือนเราจะเจอ ตี้ น่าจะมาเป็นตี้นะฉันจำได้ศิลานครเนี่ย น่าจะเป็นแบบ น่าจะเป็น คนที่ในอาวีน่าจะรู้จักกันเยอะแหละเดี๋ยวมาลองดูว่าตอนนี้โอเคไหมตอนนี้เจอริปโป้นะคะ มาบัฟเนาะก็คือเราเวทใช่ไหมถ้าเวทก็เวทไงถ้าเวทก็เวทมา ไม่รู้ว่า ไม่ตายอีเวนเสียดายมาก <coughs> ไม่เป็นไรเราทิ้ง wave แรกไปเลยทั้งนั้นนะ ขอดูไป นี่อุตส่าห์ทิ้ง wave แรกเลยนะ ก็คือมาถึงทิ้งละเวท อันนี้อุตส่าห์ทิ้ง wave แรกมานี้เลยนะจริงๆอ่ะถ้าฉันอ่ะอยู่ตั้งแต่แรกอ่ะน่าจะได้นะ ฉันอ่ะไม่น่าเดินเข้า wave สักนิดนึงเลยคือฉันคิดว่านางจะรอแล้วดึง buff แต่สรุปนางดึงคนมันเป็นความเข้าใจผิดของฉันเอง โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอไปแก้ตอนอื่นนะคะ โอ้โหตอนนี้ฉันว่าออกไอ้นี้ก็ดีนะแหวนก็ดีนะ ดึงดิดึงดิ เราก็ตีหมดอ่ะอุ้ยแกไม่ยืนในพุ่มถ้ายืนในพุ่มนี้แวนได้ซอยฟรีนะ เสียดายขอดูเวลหน่อยนะคอส ฉันจะได้มีโอกาสเวล4บ้าง เจจุกไปเราจู้ ใจเย็นๆนะ เราออกเป็นบูมสติ๊กชิ้นแรกเลยนะคะเอ็นวีล่าเนี่ยต้องเดินแก๊งมันๆหน่อย อ่ะแก๊กโชว์หน่อย อุ๊ป ก็คือ <laughs> อเลตเตอร์เดินมาปึ๊บเลย ไม่โดนนะ skill ไม่โดนวิอีแบนเปิด ulti ไปแล้ว เอ้ยก็ได้อยู่นะ เพราะฟอร์เรนมาเติมไง ความจริงอ่ะคือฟอร์เรนมาเติม อ่ะดิมันก็มี ถิ่นดิฉันก็มีคนรอนะคะ คนรอเติมก็เยอะนะคะตอนนี้ต้องตีมังกรแล้วฉันต้องทิ้ง wave กลางอีกแล้วเพื่อมาเล่นมังกร อันนี้เอลซูอ่ะอันนี้ไปแล้วนะ โอเคได้เอลซูอยู่เอลซู flick ไปแล้วนะคะฉันจำได้ตอนนางโดนแก๊กนะ เราก็เลยเล่นอย่างนี้ไปเลยแล้วเราก็ไม่ต้องใช้ flick คือ Veera มันเป็นตัวละครต้นเกมเก่งนะถามว่า late game พอได้ไหมก็พอได้นะเบิร์ดอะไรเงี้ยแต่ใน teamfight late game อะ บงสู้ตัวอื่นไม่ได้อยู่แล้วนะวีล่าวีเลอร์เนี่ยอันนี้จะมา tag เหรอลูก แท็กจริงด้วย แต่โดนนาคอสตัดทั้ง wave เลย คุมไหมเนี่ยว้ายเล่น คองคองคอง กำลังไปกำลังไป เอ้าเลิศ อันนี้เราก็มาสอนอเลเตอร์นะอเลเตอร์ก็มากับเอลซูนะเธออย่าลืม เรารีบเคลียร์แล้วเราก็รีบไปเล่นเลนล่างเลยอันเนี้ย เราก็จะต้องเอาป้อมล่างนะ wave นี้เท่านั้นต้องเล่นใน wave นี้เลยรีบเคลียร์สิคะ นาคอสนาคอส เข้าเลยลูก มันไม่รอดแล้วเอลซูอะ เล่นเล่นไปอุ้ยนางจะแลกนะนางจะแลกนะ แต่นางก็ไม่ได้อยู่ดีนะคะแวนเล่นหน่อยค่ะ โอเค <gasps> กู flick เลยอ่ะอันตรายเสี่ยง ไอ้นิโป้อ่ะมันกด ulti ล้าง stun เราได้นะฉันเลยหน่วงจังหวะฉันเลยไม่กด stun ทันทีฟอเรน มึงก็จะตัดมอนกูอย่างเดียวเลยอีเนี่ย โอเคเราทิ้งก่อน เรารอมอนดัน โอเคนิโป้ก็เริ่มเล่นยากนะคะ โอ้ skill ไม่โดน อันนี้จะเรียกว่าชนตีคนดังได้ไหมไม่รู้ว่าเขาอาจจะกดมา3หรือเปล่าหรือคนเดียวไม่รู้นะเพราะว่าฉันกดโซโล่นะ อุ้ยมอนไม่ตุย เป็นกรรม คิเลนอยู่นี่ โอเคไปละจ้า เราก็ดู map ดีๆจากคิวเลนมันก็เล่นมันก็ดู map ต้องเน้นดู map ช้ำหน่อย โอเค ulti ไปแล้วนะ หรือไม่แน่ก็กดท่า2ไปแล้วอะสักอย่างอะฉันก็ดูไม่ทันเหมือนกัน เราหลีกให้เขาคิวเอ้ยเคลียร์ก่อน เพราะว่าเขามา3นะ เขามา3แบบนี้ทีมเขาก็เสีย position เอ้ยเสียกำลังคนอื่นนะ เน้น poke ไปเน้น poke ไปให้ทีมนั้นเล่นยากๆกดดันเขาไว้ ให้เขาอย่าเล่นง่ายนะถ้าทีมเขาเล่นง่ายเนี่ย เราซวยนะคะ โซโล่รองเท้ากันเวทอย่างเดียวนะ เล่นกลางได้เนาะ น่าจะเล่นกลางได้นะ ไม่มี แก๊กยืนลึกจังอลิเตอร์ฟิกแล้วนะ อันนี้ฉัน stun ลิโป้นะ ลางแล้ว อุ้ยแวนเลิศนะ แวนก็ตีซ้ำอยู่นะ โอเค น่าจะได้กลางแล้วเธอถ้าเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าโตโร่เขารีนะคะพอโตโร่เขารีแล้วไงคะทีมเขาก็จะไม่มีคนค้ำ นี่เราก็จึ้งไปเลย อุ๊บ ไม่ได้ assist ด้วยเพราะ skill ไม่ทัน เอ๊ะฉันว่าตอนนี้อาโกนี่ดีนะ อาโกนี่น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะ หรือว่าตัดเลือดดีฉันไม่ออกนะตัดเลือดเพราะวีร่ามันแบบ skill มันชุดเดียวแล้วมันตัดเลือดได้ ไม่นานนะคะแล้วมันบางทีมันตัดเลือดไม่โดนด้วยเพราะ skill มันไม่ได้อันนี้เยอะ กว้างอย่างเดียวก็คือท่าหนึ่ง เราดูกันอันนี้ก่อนมีแกโปะแล้วไม่ได้ละนี้ ทีมนั้นก็เดินแบบเดินไม่หลุดนะโตโร่นำโตโร่นำ อย่างนี้เรามาโซนคองนิดนึงเผื่อจะตี แต่ถ้าแวนอยู่ก็ได้ตีนะแต่ประเด็นคือเป็นฟอร์เรน ฟอร์เรนต้องไปล้างปะจริงๆแล้วอะยังไงนางก็รับคิวเลนกับลิปโป้ไหวลิปโป้ไม่ใช่ตัวชนะฟอร์เรนนะคะเป็นตัวแพ้หนักเลยตำแหน่งช่ำเลยนะ โอ๊ะ โอ๊ะ โอเคแวนไม่น่ารอดแล้วเรารีบหนีก่อน เห็นไหมเห็นไหม คิวเลนอยู่นี่ อุ้ยไม่ทันอ่ะไม่มีคนเติมด้วยเพราะว่าแก๊กอะไอคิวเลนมันตีแก๊กไว้นะคะแล้วมันได้ ulti 2รอบนะหนีไม่ทันคิวเลนมาแล้ว โอ้ยไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ ทีมเขาได้จังหวะเล่นนะไอโตโร่อะ ดึงปุ๊บก็คือเขาเล่นเลยอันนี้เขาทำสวยจริง ตรงนี้เดี๋ยวเราเล่นเล่นกลางนิดนึงเนาะ เอาดิ เดี๋ยวรอซ้อนละกันรอซ้อนละกัน โอเค ผ่านไปแล้วนางไม่กล้ามานะคะเพราะว่าโตโร่ตุย รอแก๊กดึงเล่นค่ะแก๊กก็กดดันเก่งนะคะ วิแก๊กฟิก โอเคเราได้อันนั้นอยู่ นิดนึง นาคอเล่นต่อหรอ วินาคอพลาดโดนยกทรง ช่ำเลย นาคอไม่น่าเข้าเดี๋ยวเมื่อกี้จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้อะไรเห็นปะ อดีอดี จุบนะจ๊ะจุบนะจ๊ะ เราต้องดูแมปนะคะเวลาแบบอย่างเมื่อกี้อเลเตอร์เดินเข้าฟาเรนคืออเลเตอร์ก็ล็อกฟาเรนอยู่แล้วนะคะเราก็รอซ้อนเพื่อนนิดนึง ถ้าฉันมาตรงนี้ฉันจะสิ้นไหมอ่ะ ไม่รู้อ่ะลองดูก่อนถ้า อุ๊ยอีดอกว้ายกูตายไม่น่าเลยอ่ะ หนีจะรอดไหมอ่ะ โอเคอย่างนี้ได้อยู่เพราะว่าฟารินมานะคะตัวโล่นางเลยไม่กล้าตามแต่คิวลินนางเข้ามาแล้วนางถอยไม่ได้นะคะ ให้ buff ฟ้าแวนไปก็ได้นะ เพราะว่าฉันไม่ได้ใช้ เพราะว่าฉันมีแล้ว ตรงนี้ฉันจะโดนเอลถ้าโดนเอลซูซูมก็คือมีโอกาสสิ้นเหมือนกัน รอดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเรารอซ้อนอย่างเดียวพอ ไม่เข้าเลย เพราะว่าใช้ skill หมดเลยตอนกิลเดอร์กดท่า2เอ้ยโตโร่อุ้ยแต่กูไปติดกิลเดอร์มาจากไหนล่ะคะ โอเค แก๊กดึงสวยนะอันนี้ ตอนนี้คิวเลนกำลังจะเกิด เพราะฉะนั้นเรารอคิวเลนออกก่อนเราไม่ต้องรีบค่ะ คิวเลนออกมาแล้ว โอเค แล้วนั่นก็กลับไป เราก็เล่นไปเลย อุ้ยแต่พลาดนิดนึงนะ พลาดตรงเอลซูนิดนึง เรารอดูตรงนี้ เราก็มาทำ damage ให้เพื่อนนิดนึง เป็น feel เป็นอันนั้นไป ตอนนี้ก็ชนะนะคะ คือทีมเราพลาดแค่ fight เดียวตอนนี้ ส่วนที่เหลือก็คุมเกมอยู่ ทีมเขาเป็นทีมที่ไม่ได้เดินเกมเลิศมากนะ เพราะตอนแรกกับป่าเขาก็โดนอะไรเงี้ย และอลิเตอร์ก็ น้ำมันไม่ได้เกมบุกเก่งขนาดนั้นอะมันต้องรอ flick รอล็อก ถ้าล็อกก็เป็นเป้านิ่งอีกอะไรเงี้ย โอเค อันนี้เป็นดาวที่ 89 นะคะ ได้อันดับ2ไป อุ๊ยแต่ทำ damage ช่ำอยู่ตอนเนี้ย ฟารินก็ถือว่าเลือกตัวมาดีเนาะ โอเค เธอ set item ก็ประมาณนี้ damage ประมาณนี้เลย damage เยอะสุดเล่น Veera อันนี้ถือว่าเลิศนะคะ เกมก็ค่อนข้างไว 11 นาที ถ้า late game อาจจะแพ้นะ โอเค งั้นวันนี้ก็ฉันไปก่อนนะจ๊ะ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด sub กดติดตามนะคะ มีช่องทาง TikTok เผื่อจะไปอยากไปดูคลิปแกงๆอะไรเงี้ย ถ้าไม่ชอบหรือว่าอยากให้ปรับปรุงอะไรก็คอมเมนต์กันได้จ้า บ๊ายบาย